แต่ละมื้อแต่ละเดย์วันนี้ ไปดูประเด็นวัยรุ่นสร้างตัวกันครับ โดยเปิดใจชาวอังกฤษ เจ้าของไอเดีย Rocket Man ขายกาแฟกลางสี่แยกไฟแดง เสิร์ฟกาแฟถึงรถ เผย นอกจากจะเป็นการทำธุรกิจ ไอเดียนี้เกิดขึ้นเพราะอยากช่วยเหลือคนที่ต้องการสร้างอาชีพ เหตุ เนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ใช้รถที่จอดติดไฟแดงบริเวณแยกรูมโชคมีชัย อำเภอเมืองเชียงใหม่ ในชั่วโมงเร่งด่วน พากันสะดุดตากับภาพแปลกตา พนักงานหนุ่มในชุดเสื้อแดงกางเกงดำ ด้านหลังสะพายถังเก็บความร้อนขนาดใหญ่ พร้อมอุปกรณ์ครบครัน ดูคล้ายนักบินอวกาศ เดินขายกาแฟแบบเสิร์ฟถึงรถ เรียกว่าสะดวกรวดเร็วยิ่งกว่า drive thru ตอบโจทย์วิถีคนในเมือง และคนที่ต้องเติมกาแฟในยามเช้า แต่ไม่มีเวลามากพอที่จะเข้าไปซื้อในร้านกาแฟด้วยตัวเองในชั่วโมงเร่งด่วน การขายกาแฟกลางสี่แยกผ่านพนักงานที่ถูกเรียกว่า Rocket Man ถือเป็นแนวคิดที่เปลี่ยนถนนให้เป็นตลาด เปลี่ยนเวลารอไฟแดงให้กลายเป็นโอกาสในการดื่มด่ำรสกาแฟ และสร้างรายได้ให้กับผู้ขายได้อย่างน่าทึ่ง โดยพบว่ามีผู้ใช้รถกวักมือเรียกซื้อกาแฟในแทบจะทุกไฟแดงที่แยกนี้ นายเจมส์โนเบิลชาวอังกฤษ เจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งอยู่ในประเทศไทยมานานกว่า ยี่สิบหก ปี เจ้าของไอเดียนี้บอกว่า นอกจากทำร้านอาหารแล้ว ตัวเขาเองชื่นชอบในกาแฟของไทย โดยเฉพาะกาแฟที่มีแหล่งผลิตในจังหวัดเชียงใหม่ เรียกว่าเป็นกาแฟคุณภาพดีไม่แพ้กาแฟจากต่างประเทศ แนวคิดเสิร์ฟกาแฟถึงรถเพื่อตอบโจทย์คอกาแฟที่ไม่มีเวลาในชั่วโมงเร่งด่วน จึงเริ่มศึกษารูปแบบอุปกรณ์ และคัดสรรเมล็ดกาแฟที่ดีที่สุด ใช้เวลานานกว่า หนึ่ง ปีจนลงตัว โดยสั่งนำเข้าถังเก็บความร้อนที่ทำจากวัสดุพิเศษ จากประเทศเยอรมัน ซึ่งมีน้ำหนักเบาและเก็บความร้อนได้นาน สะพายแล้วไม่ร้อนหลัง พร้อมกับอุปกรณ์หัวฉีดกาแฟมาประกอบเป็นชุด Rocket Man เริ่มให้พนักงานออกไปเปิดตัวขายที่บริเวณแยกรวมโชคมีชัย เมื่อประมาณ สอง เดือนที่ผ่านมา ผลตอบรับดีเกินคาด นายเจมส์บอกว่าทุกเช้าช่วงเวลาตีห้าจะเป็นเวลาของการต้มกาแฟและเตรียมอุปกรณ์ ก่อนที่ Rocket Man จะมารับออกไปขาย กาแฟเป็นกาแฟสดออร์แกนิก จากแหล่งผลิตในจังหวัดเชียงใหม่ ต้มเป็นกาแฟสดในทุกเช้ามืด หลังจากนั้นบรรจุกาแฟลงถังนำออกขาย ราคาแก้วละ ห้าสิบ บาท เสิร์ฟพร้อมครีมเทียมและน้ำตาล แต่ในช่วงนี้ขาย สี่สิบ บาท เพื่อเป็นช่วงเวลาให้ลูกค้าได้เปิดใจ ส่วนราคาแก้วละ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ บาทสำหรับกาแฟกลางถนน มองว่าไม่แพง เพราะเมล็ดกาแฟคัดสรรมาเป็นอย่างดี คุณภาพและรสชาติเกินราคา นายเจมส์ยังบอกอีกว่า ตัวเขาไม่ได้มองที่ผลตอบแทนทางธุรกิจเป็นเรื่องสำคัญ แต่ไอเดียนี้เกิดขึ้นเพราะต้องการช่วยเหลือคนที่ต้องการสร้างอาชีพ หลังจากเห็นว่าสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจในช่วงโควิด สิบเก้า ยังคงส่งผลกระทบต่อเนื่องสำหรับใครหลาย ๆ คน มองไปทางไหนก็เห็นแต่ร้านปิดกิจการ จึงตัดสินใจสร้างแฟรนไชส์พร้อมอุปกรณ์ทั้งหมด ในราคาถูกที่สามารถซื้อไปสร้างอาชีพได้ เน้นช่วยคนทุนน้อยและอยากมีธุรกิจของตัวเอง หรือใครที่ไม่มีทุนก็จะช่วยเหลือให้ผ่อนชำระโดยตรงกับเขาได้ ย้ำว่าอยากให้คนมีงานมีอาชีพ ปัจจุบันมี Rocket Man ออกขายกาแฟ สอง จุด ที่บริเวณแยกรวมโชคมีชัย ตำบลฟ้าหามอำเภอเมืองเชียงใหม่ และแยกกองทรายอำเภอสารภี ช่วงเวลาประมาณ ศูนย์เจ็ดนาฬิกาถึง สิบนาฬิกา
ทีนี้ก็มีดราม่าเกิดขึ้นแหละครับ หลายคนมองว่าการกระทำดังกล่าวนั้นผิดกฎหมาย เรามาดูข้อกฎหมายกันครับว่าไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยทำได้หรือไม่ได้ โดยกฎหมายระบุว่าการขายอาหารบนทางเท้าหรือตามสี่แยกไฟแดงในเขตเทศบาลนั้น มีความผิดตามกฎหมาย หากฝ่าฝืนอาจถูกปรับได้ โดยมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องคือ พระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา ยี่สิบ ระบุว่า ห้ามมิให้ผู้ใดปรุงอาหาร ขายหรือจำหน่ายสินค้าบนถนน หรือในสถานที่สาธารณะ โดยผู้ฝ่าฝืนอาจถูกปรับไม่เกิน สองพัน บาท แต่ครับแต่มีข้อยกเว้นว่าการขายในพื้นที่นั้นเป็นที่ที่ได้รับอนุญาตจากหน่วยงานที่รับผิดชอบ ซึ่งอาจได้รับการยกเว้น งานนี้ต้องถามไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจงานจราจรล่ะครับว่าได้อนุญาตหรือเปล่า อีกอย่างนะครับ สิ่งสำคัญที่ควรพิจารณาว่าการขายบนทางเท้าหรือบริเวณใกล้เคียงสี่แยกไฟแดงนั้น อาจส่งผลกระทบต่อการจราจรและความปลอดภัยของประชาชน โดยคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่บอกว่า หากต้องการขายสินค้าในพื้นที่สาธารณะ ควรติดต่อสอบถามหน่วยงานท้องถิ่นเช่นเทศบาล เพื่อทำการขออนุญาตและปฏิบัติตามข้อกำหนดอย่างเคร่งครัด งานนี้ก็ต้องสอบถามไปยังเทศบาลนครเชียงใหม่แล้วครับว่าอนุญาตแล้วหรือยัง เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเหตุการณ์นี้หรือคิดเห็นอย่างไรกับกฎหมายนี้ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ละมื้อแต่ละเดย์วันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ